เจนนี่และยิวควงแขนเข้าประตูวิวาห์แล้ว เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสวย ที่ไม่ว่าจะพลิกตัวไปทางไหนก็เป็นที่จับตามองของชาวเน็ตอยู่เสมอสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวต้องเจอกับกระแสดราม่าต่างๆ ที่เข้ามาถาโถมอยู่ตลอด จนกระทั่งสาวเจนนี่ได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ อย่างยิวฉัตรมงคล ก็ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งคู่กันอยู่ไม่น้อย แต่เมื่อกระแสทุกอย่างเริ่มเบาบางลง สาวเจนนี่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว สร้างความยินดีให้กับเพื่อนๆและครอบครัวรวมถึงแฟนคลับของสาวเจนนี่เป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ทางด้านฝ่ายชายยังทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานกลางทะเลทำเอาสาวเจนนี่ถึงกับน้ำตาแตกทำตัวไม่ถูก แต่คนที่ดูเหมือนจะแฮปปี้ไปกว่าสาวเจนนี่ก็คือแม่เกดนั่นเอง ซึ่งต่อมาสาวเจนนี่ยังได้ควงหนุ่มยิวเดินทางไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานกันที่ทะเล พร้อมทั้งเผยกำหนดการแต่งงานด้วยว่ากำหนดงานแต่งยิวเจน พิธีเช้า สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น งานเลี้ยงเย็น สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดกระบี่ ต้องขออภัยพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่าน ที่ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนเชิญทุกท่านอย่างเป็นทางการ เพราะต้องรอคำสั่งตอนต้นเดือนอีกครั้งว่าในงานสามารถเชิญแขกเต็มที่ได้จำนวนกี่คน และทุกอย่างเป็นไปตามมาตรการการป้องกันที่ถูกต้อง เมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วจะเรียนเชิญและแจ้งทุกท่านให้ทราบอีกทีภายหลังนะคะ และขออภัยล่วงหน้า หากงานเลี้ยงไม่สามารถจัดเต็มที่และไม่ได้เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมงานได้ทุกคน ตอนนี้ลุ้นมากค่ะว่าจะสามารถจัดเต็มที่ได้กี่คนรอๆนะคะ ล่าสุดสาวเจนนี่ได้ถือฤกษ์งามยามดีเข้าประตูวิวาห์กับหนุ่มยิวแล้วค่ะ โดยทางด้าน เฟซบุ๊ก ของสาวเจนนี่ยังได้ออกมาไลฟ์สดพิธีมงคลสมรสช่วงเช้าให้แฟนๆได้ชม จากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งสาวเจนนี่ยังใส่ชุดไทยสีขาวสวยออร่าจับ แถมยังได้ช่างแต่งหน้าคิวทองอย่างน้องฉัตรมาเนรมิตความสวยในวันแต่งงานด้วย ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ